แผ่นดินของโบราณ มีตำนานปราสาทพนมรุ้งพระเจ้าชัยสุริยะวรมันสร้างเทวสถานณยอดเขาสูง ให้ฝูงชนศรัทธาเป็นหน้าตาชาวบุรีรัมย์
ต้องบอกว่าเราผูกพันบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาอย่างยาวนานนะครับ บริหารคนหมายเลข1 อีทีหมายเลข3มา2ทีครับ
Organization the field.
ทีมที่มีคะแนน ที่ดีที่สุดนะครับในการแข่งขันในสายสีเก็บคะแนนครับติดตามการแข่งขันได้ครับเรามีการแข่งขันทั้งหมด
Organization the field. Understand? Organization. Okay?
3 สนามด้วยกันครับที่สเตเดียมแห่งนี้ แล้วก็
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย โอเล่ โอเล่โอเล่ โอเล่ โอเล่โอเล่ กำลังใจ GU12 ส่งแรงศรัทธา นักรบประสาทสายฟ้า ฝ่าฟันสู่ชัย บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย โอเล่ โอเล่โอเล่ โอเล่ โอเล่โอเล่ กำลังใจกู12
มีผลที่สนามหนองกระโดงครับสโมสรโอสถสภา150ครับขึ้นนำสระบุรี2-0แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับขึ้นนำจังหวัดนครราชสีมา2-0ครับเวลาการแข่งขัน 15 นาฬิกา
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย โอเล่ โอเล่โอเล่ โอเล่ โอเล่โอเล่ กำลังใจกูสุดท
สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับได้ประตูขึ้นนำ4-0ครับจากหมายเลข 9
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย โอเล่ โอเล่โอเล่ โอเล่ โอเล่โอเล่
สโมสรบุรีรัมย์ครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับได้ประตูขึ้นนำ5-0
Of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย โอเล่ โอเล่โอเล่ โอเล่ โอเล่โอเล่
ครับหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเอาชนะจังหวัดนครราชสีมา5-0ครับ นครราชสีมากับทีมครับพร้อมนะครับ ครับ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ คุณพ่อคุณแม่นะคะผู้ปกครองรวมทั้งเด็กๆนะคะ ทั้งที่อยู่ในบุรีรัมย์แล้วก็มาจากต่างจังหวัดนะคะแล้วก็ผู้ปกครองจากทีมต่างๆเด็กๆจากทีมอื่นๆนะคะที่เข้ามาชมเกมในสนามไอโมบายนะคะวันนี้ก็ลูกเจี๊ยบก็ทำผลงานได้ดีนะคะยิงโคราชไปได้ 5-0 นะคะ วันพรุ่งนี้ก็ยังมีแข่งต่อนะคะของรายการโค้กคัพนะคะวันพรุ่งนี้ก็จะแข่งบ่าย 3 โมงที่สนาม ช้างนะคะที่ติดถนนใหญ่นะคะเวลาบ่าย 3 โมงพรุ่งนี้เราจะแข่งกับ ยโสธรนะคะบ่าย 3 โมงใครว่างไปเชียร์กันนะคะบ่าย 3 โมงแล้วก็ 6 โมงเย็นนะคะ ชุดใหญ่นะคะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเราจะเปิดบ้านรับเชียงรายยูไนเต็ดนะคะก็ไปเชียร์ลูกเจี๊ยบแล้วแล้วก็มาเชียร์ ชุดใหญ่กันที่สนามไอโมบายนะคะก็อยากให้มาเชียร์กันเยอะๆนะคะ สำหรับรายการไทยพรีเมียร์ลีกนะคะเราอยากเก็บ3แต้มนะคะอยากยิงได้เยอะๆเพื่อยึดจ่าฝูงต่อไปขอบคุณมากค่ะ
แชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย Yeah.